สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ มาครับ วันนี้ผมจะพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาตามหาช้างเผือกที่อยู่ในป่า เหตุผลทำไมผมพูดว่าช้างเผือกเพราะมันสีขาวครับ <laughs> ผมหาทางเข้ามาสามทางแล้วเนี่ย <laughs> ก่อนเนี้ยผมก็ไปฝั่งนู้นแล้วทีนี้เขาก็บอกมาเข้าฝั่งนี้พอเข้าฝั่งนี้ไปบอกไปฝั่งนู้นผมก็วกกลับมาฝั่งนี้อีก แล้วผมต้องไปยังไงล่ะทีนี้ อ่า มาเจอทางแยกอีกทีนี้ เอาซ้ายหรือขวาเนาะแบบนี้เนาะ ลองตรงก่อนเนาะ อ่า เดี๋ยวผมลองตรงก่อนนะครับ มา มาครับ จะเจอไหมล่ะวันนี้ <laughs> ผมจะพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาดูนะครับ รถ หกล้อ เจ ซี เอ็ม นะฮะ เครื่อง หก บี บี เกียร์ล็อกกี้ ห้า เกียร์นะครับ เท่าที่ผมดูนะ ผมดูในรูปที่อ่า เอฟ ซี เราส่งมาให้ดูนะ ดูเบื้องต้นนะ นี่ครับ อ่า น่าจะอยู่ข้างหน้านี้หรือเปล่า ถ้าตรงนี้ไม่ใช่ก็ต้องตรงนู้นนะ ดูครับ โอ้โห สุดๆครับ วันนี้ เปิด จี พี เอส จี พี เอส จี พี เอส ก็หลงทางครับทีนี้ ก็ต้องถามทางมาสามเจ้าสี่เจ้า เดี๋ยวผมจะพามาดูนะว่าสภาพรถจะเป็นยังไง แต่ผมดูสภาพรถอ่าในรูปแล้วผม โอ้โห แต่สภาพแบบนี้มันจะสตาร์ทอ่านี่เจอแล้วครับ <laughs> เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ นี่ครับ นี่นี่นี่เห็นรถไหมอ่ะ เห็นรถไหมเห็นรถไหมอ่า มีควายด้วยน่ารักดิ ฟึบเจอแล้วนะครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูรถกัน โอ้ ลงมามาห่อนแทพี่น้องอ่อง อ่ะ นี่นะครับรถเจอแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ พอดีเจ้าของเขาออกไปข้างนอก <laughs> เดี๋ยวเราดูรถเลย เราดูสภาพ โอ้ สุดๆ สภาพอะดูครับ อ่า นี่เกียร์ล็อกกี้ห้าเกียร์นะ ชัดซีก็ ก็พอใช้ได้ครับ เฟืองท้ายเป็นสองร้อยจัมโบ้นะครับ บ้านผมเรียกหมวกเก๊ก <laughs> พื้นเป็นพื้นเหล็กธรรมดาครับตอนนี้ พื้นเหล็กนะ สภาพรถคงไม่ไหวแล้วล่ะ แต่ว่าผมชอบสภาพแบบนี้ มันท้าทายดี แล้วก็จะมาจะไปกลับร้านไปสตาร์ทดูกับช่างทอนอะว่าเครื่องมันจะติดไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ชอบแบบนี้ครับ อ่า ชัดซีถือว่าขัดหน่อยก็จะสวยเป็นสภาพ อืม นี่ครับ แค่ใช้ได้ไม่ถึงกับเก่งนะคัสซีนะ ครับเครื่องเป็น หก บี บี นะครับคอสั้นนะครับ หก บี บี คอสั้นนะฮะ หัวเก๋งเรียบร้อยไม่เหลือครับ รถก็เป็นตัว เจ ซี เอ็ม นะฮะ นี่ตัวนี้ เดี๋ยวต้องรอเจ้าของเขาก่อนให้เจ้าของเขามาก่อน <laughs> ก็จะคุยราคาเจ้าของเขาอีกครั้งหนึ่งนะ เอาเป็นว่าอย่างนี้เดี๋ยวรายละเอียด การดูอะไรรถเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำที่ร้านเพราะคันนี้ผมน่าจะปิดการซื้อได้เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะฮะเดี๋ยวดูกันที่ร้านครับผม
อ่ะนี่ครับยกมาแล้วครับผมถึงร้านอย่างปลอดภัยครับ เดี๋ยวมาถึงร้านเดี๋ยวต้องสตาร์ทเครื่องดูครับ สตาร์ทดูเกียร์เครื่องก่อนนะครับ คันนี้ ทีมงานรถยกเหมือนเดิมครับอู่เทพเจริญ รถยกครับ ใช้บริการเหมือนเดิม แซก แซกอะไรนะ โอ้ลมอ๋อโปรลมโปรแรงโอ้เปลี่ยนเปลี่ยนเฟซแล้วโปรลมโปรแรง ครับ อ่า ถอยหลังเข้าไปเลยครับ อู่เทพเจริญรถพ่วง เดี๋ยวถึงร้านนี่นะครับเดี๋ยวลงจอดเรียบร้อยจะสตาร์ทเครื่องดูก่อน เอาเลยเอาเลย เลยเลย ไปอีกก็ได้ ไปอีกก็ได้แซก อย่าเลยอย่าเลย พอแล้วพอแล้ว ฮะ โอเค โอ้ อ่าเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอสตาร์ทเครื่อง นะครับผม
อ่ะมาครับทีนี้หลังจากที่ผมให้ช่างทอนเป็นคนถ่ายคลิปตอนที่น้องชายผมยกมาลงเนาะ ยังไม่ได้ดูเลขเครื่องเลขคัสซีเลยเนี่ย ช่างทอนดูเลขคัสซีสักแป๊บหน่อยดิ เอาพร้อมจะสตาร์ทแล้วเหรอ หมุนไหมอ่ะ เอาเอา เอาเอา เอาสตาร์ทก่อนค่อยดูก็ได้เอา เอาดิมันจะติดไหม เนี่ย เจ้าของเขาบอกจอดแค่ปีเดียวนะช่างทอนรถปีเดียวแล้วเนี่ย ไอ้เลยว่ามันแมนโบจอดปีเดียวแมนเราว่ะ โอ้โอ้แบบนี้ถ้าถ้าแบบนี้จอดปีเดียวโอ้ <laughs> จนดินท่วมล้อท่อนจอดปีเดียวอะ
สามสามแปด
อะไรนะ
สามสามแปด
สามสามแปด
แปดห้า
แปดห้า
สามห้า
โอเค ชัดซีตรงแล้วนะครับ เชื่อไหมว่าคันนี้ทะเบียนแจ้งจอดอ่ะคิดดูดิ <laughs> เอกสารชุดโอนแจ้งจอดอ่ะโอ้แน่นอนนะพ่อแก ทำเอกสารชุดโอนแจ้งจอดไว้เลยโอ้ผมเลยเชื่อเขาเลย นะฮะ สุดๆยอมรับเลยครับเอกสารชุดโอนแจ้งจอดนะครับ โอ้ สุดๆถึงที่สุด อ่า ดูครับ อืม ช่างทอนเอาอะไรค่าแบตเตอรี่ ดูครับมันจะติดไหม
ขึ้นกับผู้ใคร ใครบอก ขอลงยิงกันครับ
คาบก่อนครับคาบก่อน ติดได้ก็ถือว่าเก่งอ่ะผมบอกตรงเลยคันนี้ สภาพแบบนี้ช่างทอนทำอะไรไปแล้วมั่งเนี่ย
ยังไม่ทำอะไรเลยครับ
เป่าคาถาใส่หรือยัง
ใส่แล้ว
เป่าคาถาใส่แล้วครับ เอาเอาเอา
เอาเงาเลยเด้อ
เอาเลย เอาติดจริงๆ โอ้ มันเป็นเครื่องดีพร้อมดีเนี่ย
เอาความเครื่องเล่นน้ำนี่บ่ล่ะน้ำน้ น้ำมีบ่
ท่อน ติดเสยน่ะ
ติดเสย
ป๊าดโถ
สายคันเร่งดูสายคันเร่งครับ
ดูสายในสายคันเร่ง
สายคันเร่งนี่ครับสายคันเร่ง เราขี่ไปแล้วก็สีแน่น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 ไปนั่น
เอาแล้วขี่ไปแล้วให้เลยก่อน
ดึงไปนั่น
มือหนึ่งจับพวงมาลัย
แมน
เอามือหนึ่งเอามือดึงไว้
แน่นแน่นแน่น มันเข้าเกียร์
เข้าเกียร์ปุ๊บมือนี่ดึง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  เอาช่างบังอีกสักทีสิ
ครับผม
ว้าติดเสีย ถ้อยเสียทางไหนวะเนี่ย
เอาเลยเด้อ
เอา <laughs> เครื่องดีด้วยนะ คันเร่งค้างครับ
มันมีสปริง
ฮะ
มันมีสปริงดีละเสื้อ
มันบ่มีสปริง
เออใส่เสื้อเนาะใส่เสื้อ
โอเค
เสื้อมันของ
รู้แล้ว
เครื่องดีมั้ยท่อน
เครื่องดีเสื้อมันของ คุณไปแก่เสื้ออยู่มั่วจะดึงมูนี่ไปมาไปพันอยู่
บ่ กลับไปกลับได้ยัง
เดี๋ยว
กลับได้ยังจะได้เดินเบาเมืองเครื่อง
กลับทางไหนดี
ติดเฉยครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราครับติดเฉยเลย ดูครับ
เดี๋ยวมึงปรับหน่อยหน่อยกลับทางไหนวะ
ฮะ ดูดิ ท่อนเกียร์ล็อกหาเกียร์พุ่นเด้อเออเกียร์ล็อกพุ่นเด้อบ่ธรรมดาเด้อ ดูดิ <laughs> อ่ะมาดู คันนี้นะครับที่วันนั้นเนาะที่เราดูเป็นเป็นเครื่องอ่า หก บี บี เกียร์ล็อกห้าเกียร์แล้วก็ชัดซีค่อนข้างที่จะสวยนะครับคานหน้า เจ ซี เอ็ม นะฮะคานหน้าล็อกเล็กเฟืองท้ายเป็น Isuzu Jumbo สองร้อย นะครับชัดซีค่อนข้างที่จะดูดีนะฮะไม่ได้ถึงกับขี้ริ้วขี้เหร่ชัดซีแบบนี้ยิงทรายออกขัดออกก็ถือว่าดูดีนะครับแล้วก็พื้นเป็นพื้นกระบะเหล็กไม่คงไม่ได้ละพื้นเนี่ยจะตัดทิ้งนะฮะพื้นต้องตัดทิ้งเลยนะครับ ดูชัดซีนะครับแบบนี้ถือว่าชัดซีใช้ได้นะขัดออกยิงทรายออกถือว่าสวยนะครับถ้าแบบนี้มันจะสวยนะ กระบะน่าจะเคยเป็นกระบะดั้มมาก่อนเลยเนี่ยแล้วมาทำเป็นกระบะธรรมดานะฮะ เนี่ยเกียร์ล็อกกี้ห้าเกียร์ดูดูแบบชัดๆนะครับ นี่ครับเกียร์ล็อกกี้ห้าเกียร์นะครับเกียร์สวยมากด้วย โอ้สุดๆติดเฉยครับ โอ้ ขนาดช่างทอนไม่ได้ทำอะไรแสดงว่าเครื่องมันดีนะเนี่ย
เครื่องดีเครื่องดี
เครื่องดีเนาะ
เครื่องดีปั๊ม
ดูช่วงล่างมันดิ มาครับ สนใจอะไรชิ้นไหนทักมานะสำหรับคันนี้นะ <laughs> ติดเฉย สนใจอะไรตัวไหนชิ้นไหนทักมาเลยเดี๋ยวดูในหัว โอ้ <laughs> ท่อน
ครับ
ขลังสุดๆดูครับ
เอาเอาไปนะ
ขลังมาก ฟาเถอะ <laughs>
สุดยอด
มีขาดป่ะเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรสักอย่างครับแค่เครื่องติดได้ก็ดีใจแล้วครับ
ไม่มีอะไร ยังดี
ก่อนที่จะสตาร์ททำอะไรมานะเสกคาถาใส่ไปแล้วมันก็เลยติด
ต่อไปแล้ว
อ๋อนี่เป่าคาถาติดเลยครับช่างทอนบอกครับ ดูภายในครับ โอ้ขังขังสุดๆครับดู สุดๆครับอ่ะดูข้างบนครับ ดูครับดูดูดู โอ้ ขนาดที่จอดอะ ที่พ่อเขาจะขายออกรู้ไหมครับพ่ออะไรพ่อเขาจะใช้พื้นที่เลี้ยงควายครับ <laughs> เราจะควายมาผูก
อ๋อ
เราจะควายมาผูก เราเลยขายออกมา สรุปก็คือติดแล้วเครื่องดีใช่ไหมช่างทอน
โอเคเลยเหรอครับ
เครื่องดีอ่ะเครื่องถือว่าดีอ่ะเนี่ย โดนคาถาช่างทอนเข้าไปติดเลยครับ ทอนสตาร์ทมีเทื่อได้บ่เนี่ย ได้บ่ บางมาสตาร์ทอีกเทื่อดูบาง อีกหนึ่งครั้ง เดินเบาเป็นยังไงเดี๋ยวดูดูระบบเครื่อง สนใจอะไรชิ้นไหนทักมานะหรือต้องการชัสซีทักมาครับมา เอาช่างบางจะจี้อีกแล้ว เอา
น้ำมันเบิดเลย
ฮะ
มันห่างปั๊มเลยสิ
น้ำมันเบิดเลยนี่
น้ำมันโอ้ที่
บ่เดี๋ยวต่อ ห่างปั๊มเลยสิ
ข้าวปั๊มไม่ตอนตีเลยว่าตอนแรกก็กระโดดน้ำมัน
เอาโอเค
สายน้ำมันบ่ได้ต่อ
ก็ฝากทุกท่านกด นะครับ เอาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก ขอแค่เครื่องดีจริงสภาพแบบไหนพวกเราก็ทำติดได้นะฮะไม่ต้องทำอะไรแบตเตอรี่ใส่สตาร์ทมันติดเองนะครับ <laughs> แสดงเครื่องมันดีจริงนะครับอ่ะสนใจอะไรที่ไหนทักมาขอบพระคุณพี่น้องขอบพระคุณ เอฟ ซี ขอบพระคุณญาติมิตร ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้กันขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับนะ แจ่มแจ๋ว